สวัสดีค่ะ ชื่อชนกทับวงศ์นะคะ เป็น Beauty Editor ของ Harper's Bazaar Thailand วันนี้จะมาคุยกับคุณหมออาร์มนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการ ดูแลรูปร่าง แล้วก็เทรนด์ในการกระชับรูปร่างในตอนนี้เนาะมีอะไรใหม่ๆ มาแชร์ให้เราฟังกันบ้าง
สวัสดีครับ หมออาร์มนะครับนายแพทย์วรพจน์ศิรามังคลานนท์ครับ ตอนนี้ก็ดำรงตำแหน่งเป็น Medical Director ของ Hertitude Clinic ครับ และนอกจากนี้ก็เป็น Speaker ให้กับทาง Allergan Medical Institute นะครับ ดูแลในเรื่องของการสอนแพทย์ในการฉีดโบท็อกซ์ฟิลเลอร์และที่สำคัญก็คือเรื่องของ Coolsculpting ครับ
คุณหมออาร์มคะอยากให้ช่วยเล่าถึงเทรนด์ของการกระชับรูปร่างหรือว่ากำจัดไขมันตอนนี้มีอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจมาบ้างคะ
จริงๆ เรื่องของรูปร่างเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเหมือน iceberg phenomenon นะครับสังเกตไหมครับเวลาที่เราเห็นภูเขาน้ำแข็งเนี่ยส่วนที่อยู่พ้นน้ำเนี่ยมันอยู่แค่นิดเดียวเองแต่ส่วนที่อยู่ใต้น้ำเนี่ย
อืม อืม
มันเป็น volume ที่ใหญ่มาก เช่นเดียวกันกับเรื่องรูปร่างครับ จริงๆแล้วเนี่ย ในปัจจุบันเราก็จะเน้นเรื่องของหน้าเป็นหลักใช่ไหมครับก็เปรียบเสมือนกับส่วนที่โผล่พ้นน้ำของภูเขาน้ำแข็ง แต่หารู้ไหมครับว่าจริงๆแล้ว insight ของผู้หญิงจริงๆเนี่ยผู้หญิงทุกคนเนี่ยถ้าถามว่ากังวลรูปร่างไหมเนี่ยแทบจะ 100%เลยตอบว่ากังวลรูปร่าง
อืม อืม
และไม่เฉพาะผู้หญิงนะครับ ผู้ชายเองก็กังวลรูปร่างแทบจะทุกคน เชื่อผมสิว่าทุกคนนะมีไขมันส่วนเกิน
อ่าฮะ
ครับ
แล้วในเรื่องของการกำจัดไขมันหรือว่ากระชับรูปร่างที่ในฝันที่ผู้หญิงต้องการอย่างเงี้ยตอนนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของการกระชับรูปร่างเนี่ยแน่นอนทุกคนคิดถึงเรื่องของการดูดไขมันถูกไหมครับเป็นการผ่าตัด
อืม
แต่เนื่องมาจากข้อจำกัดหลาย ๆ อย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ downtime ผลข้างเคียง เรื่องของข้อจำกัดในการผ่าตัด รวมถึงเรื่องของแผลเป็นเนี่ย ดังนั้นเนี่ยนวัตกรรมต่าง ๆ เนี่ยมันเลย shift มาสู่เรื่องของ non invasive fat reduction คือการสลายไขมันโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดมากยิ่งขึ้น
อืม
เทคนิคของ Coolsculpting เนี่ยเป็นเทคนิคที่เราเรียกว่า cryolipolysis คือเป็นการ freeze ไขมันนะครับทำให้ไขมันเนี่ยมันถูกแช่แข็งแล้วก็สลายตัวไป
อืม
ข้อดีของมันก็คือมันทำให้ไขมันเนี่ยลดลงอย่างเป็นธรรมชาติทำให้เซลล์ไขมันเนี่ยมันค่อยๆ สลายตัวและตายไป ซึ่งใช้เวลาเบ็ดเสร็จเนี่ยประมาณ 3 เดือน การทำ Coolsculpting เพียง 1 ครั้งนะครับจะสามารถกำจัดไขมันในบริเวณนั้นได้ถึง 20-27%เลยทีเดียว Coolsculpting เนี่ยเป็นการสลายไขมันโดยที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเนื้อเยื่อโดยรอบเลยเนื้อเยื่อโดยรอบเนี่ยจะไม่ได้มี
อืม
Impact อะไรจากการทำ Coolsculpting เลย